ครับสวัสดีครับ คลิปก่อนนะครับที่ผมพูดถึง M5 Smart Mini Projector นะครับที่ความละเอียดต่ำก็คือ สี่ร้อยแปดสิบคูณสามร้อยหกสิบ พี นะครับใช้ไฟแบบ Type C นะแล้วก็สามารถเอาไว้ใช้แคมปิ้งได้นะแต่ว่าก็ไม่แนะนำนะครับเพราะความละเอียดมันต่ำนะเอาไปใช้ดูไม่ได้นะครับอ่า FY สามร้อย Wi-Fi นะอ่าตัวนี้ผมได้มาก็ก็สเปคจะใกล้เคียงกับตัว HY สามร้อย นะครับหรือว่า HY สามร้อย Pro HY สามร้อย Plus ที่ระบาดนะครับขายอยู่ในปัจจุบันนะครับความละเอียด display ภายในนะครับมันจะเป็นเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่คูณหกร้อย นะครับหรือว่า หกร้อย พี เท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆตัว HY สามร้อย หรือว่า FY สามร้อย เนี่ยที่ขายกันอยู่ในเต็มตลาดนะครับมันจะมีอยู่ สอง เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันที่เป็น Android แล้วก็เวอร์ชันที่เป็นการ cast screen นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็มีราคาที่แตกต่างกันนะซึ่งผมก็เคยคิดจะหามาใช้ก่อนที่จะลอง พี สามสิบ นะครับแล้วก็ตัว HY สามสองศูนย์ นะที่ปัจจุบันผมก็หิ้วไปหิ้วมานะครับไปไหนมาไหนนะครับแล้วก็เอ่อที่ผมโดนไปหลายๆตัวก็จะมีตัว HY สามสองหนึ่ง นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเป็นชื่อตัว อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะหรือว่า HY สามสองหนึ่ง Plus นะครับตัว FY สามร้อย นะครับหรือว่าเดี๋ยวจะมีชื่ออื่นออกมาอีกเช่นเป็น จี สองร้อย นะครับ จี สามร้อย หรือว่า เอ็กซ์ แปด ใดๆก็ตามนะครับตัว เอฟ สามร้อย Wi-Fi ตัวนี้ก็จะทำใจชื่อนี้ออกมาเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นโหมดนะแค่ Screen Mirroring เท่านั้นนะครับจะไม่มีรุ่นที่เป็น Android ในตัวและไม่ใช่ Full HD นะครับความละเอียด Display ภายในนะครับมันจะเป็นเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่คูณหกร้อย ตัว Native มันจะแค่ หกร้อย พี เท่านั้นนะครับหรือว่า หกร้อย พี เท่านั้นเองและเป็นเพียงแค่ plug-in projector นะที่รองรับนะครับ Wi-Fi นะก็คือสามารถใช้ Cast Screen นะครับหน้าจอหรือว่า Mirroring จอได้นะครับมี Wi-Fi นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะเพียงแต่ว่าไม่มี Bluetooth นะครับแล้วก็การใช้งานต้องใช้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ in plug-in มาครับสวัสดีครับคลิปนี้จะเป็นคลิปทดลองนะครับสำหรับตัว FY สามร้อย Wi-Fi นะครับที่ใช้ไฟ DC นะครับสิบห้าโวลต์นะสามแอมป์นะครับแล้วก็หัวเป็นแบบ สามจุดห้าคูณหนึ่งจุดสามห้า นะตรงนี้นะหัวอะแดปเตอร์จะเป็น สามจุดห้าคูณหนึ่งจุดสามห้า นะเสียบตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองใช้วิธีการต่อกับ power bank นะนะครับที่เป็น PD ชาร์จ สิบสอง โวลต์นะครับดูว่าสามารถที่จะใช้งานได้ไหมนะสามารถเอาไปใช้ตั้งแคมป์ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือตัว YERSIDA P ทู นะตัวนี้จะใช้ไฟนะครับ ที่ไม่แจ้งระบุนะว่ากี่แอมป์นะครับอ่ะแต่ว่าตัวนี้ผมจะบอกเลยว่าตัวนี้จะกินไฟที่ ยี่สิบสอง โวลต์นะที่ ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็หัวเป็น หัว ห้าจุดห้า คูณ สองจุดห้า นะแบบนี้นะครับซึ่งจะต้องแปลงนะ ผมมีหัว พี ดี ชาร์จนะครับแบบนี้นะ ที่เป็นหัว พี ดี ชาร์จขนาด สิบสอง โวลต์นะครับมันแจ้งไว้ว่า สิบสอง โวลต์นะ พี ดี ชาร์จนะครับแต่ว่าหัวตัวนี้มันจะเป็น ห้าจุดห้า คูณ สองจุดหนึ่ง นะซึ่งไม่สามารถที่จะเสียบโดยตรงได้นะครับผมจำเป็นต้องใช้ตัวแปลงนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็คือแปลงจาก สองจุดหนึ่ง ไปออกเป็น สองจุดห้า นะเนี่ยข้างในจะคือ สองจุดห้า นะครับส่วนข้างนอกเป็น ห้าจุดห้า นะครับเท่ากันนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของตัวนั้นนะครับก็คือ หัว สามจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสามห้า นะก็จะเป็นหัวเท่านี้นะประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาลองเทสดูนะว่าอะไรทำงานได้บ้างนะครับเดี๋ยวขอเริ่มด้วย YERSIDA P ทู ก่อนนะครับตัวที่ผมจะลองใช้เนี่ยก็คือเป็น power bank นะแบบนี้นะครับ รายละเอียดแจ้งไว้ว่านะครับเป็น พี ดี ตามระบุตามนี้นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ด้านหลังของสเปคของ ตัว power bank ตัวนี้นะครับนี่ตามนี้นะครับที่แจ้งไว้นะ ของยี่ห้อ Orico นะตัวนี้จะเป็นของเก่าละประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับตัวนี้ สามถึงสี่ ปีละผมใช้มาก็ใช้ได้ประมาณ สอง ปีละผมซื้อตอนมันตกรุ่นนะครับ ตัวนี้อายุการใช้งานนี้ก็จริงๆแล้วประมาณ สอง ปีนะอายุการใช้งานจริงๆ สอง ปีนะครับผมใช้มา สอง ปีละ นะครับแต่ว่าตอนที่มันออกมาจากโรงงานจริงๆก็ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูใช้แบบ พี ดี Charge นะครับ พี ดี Charge ตัวนี้นะครับถ้าเสียบเป็นไฟ ห้า โวลต์ปกติเนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับจะขึ้นเป็นสีขาวแบบ ห้า โวลต์นะ สามจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสามห้า นะครับแต่เป็น ห้า โวลต์นะเดี๋ยวผมจะลองเสียบแบบ ห้า โวลต์ให้ดูนะครับว่ามันขึ้นไฟแบบไหนนะ ตอนนี้ออกนะครับที่ ห้า โวลต์นะครับที่ ห้า โวลต์ นะ ถ้ามันขึ้น ห้า โวลต์เนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าถ้ามันออก สิบสอง โวลต์ แบบ พี ดี นะครับมันจะเป็นสีส้มนะ นะครับไฟไม่ขึ้นนะไฟไม่ขึ้นนะครับว่ามันไฟไปเลี้ยงที่บอร์ดนะครับไม่ขึ้น แบบ ลงไปที่ สามจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสามห้า นะ ประมาณนี้นะ อ่ะโอเคถ้าเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นแบบ สิบสอง โวลต์นะมันจะขึ้นไฟเป็นสีแดงนะครับอย่างนี้ก็คือมันเป็น พี ดี ออกไปที่ สิบสอง โวลต์นะ อ่าก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับจะมีไฟนะครับฐานะเข้าไปนะครับเพราะว่าโอเคมีไฟไปเลี้ยงบอร์ดแล้วนะครับเปิดได้หรือเปล่านะก็ลองดูแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวขอลองตัว YERSIDA P ทู ก่อนนะอันนี้รู้ไปแล้วนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ YERSIDA P ทู นะครับ จะเป็นแบบนี้นะหัวมันจะเป็น ห้าจุดห้าคูณสองจุดห้า นะครับผมเสียบเข้าไปไม่ได้นะต้องใช้ตัวแปลงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าหัวมันใหญ่เล็กนะครับต่างกันนะ นะ มีไฟนะครับเข้าไปเลี้ยงบอร์ดนะนี่นะครับมีไฟเข้าไปเลี้ยงบอร์ดนะครับจะมีไฟขึ้นสถานะว่าเข้าไปเลี้ยงบอร์ดแล้วนะเดี๋ยวมาลองเปิดดูนะครับว่ามันทำงานหรือเปล่านะ ตอนนี้ไฟมันขึ้นไปสิบสองโวลต์นะครับ จริงๆมีคนแนะนำนะครับว่าถ้าจะใช้ตรงนี้ต้องใช้เป็นแบบหกสิบห้าวัตต์นะซึ่งผมจะลองดูนะ อ่ะโอเคไม่ได้นะที่สิบสองโวลต์นะครับทำงานไม่ได้เพราะว่าตัวนี้จำเป็นต้องใช้อะแดปเตอร์ไฟที่ยี่สิบสองโวลต์นะครับก็คือต้องใช้ power bank เป็นแบบหกสิบห้าวัตต์นะ พี ดี ชาร์จหกสิบห้าวัตต์นะครับที่จ่ายไฟประมาณสิบเก้าโวลต์นะยี่สิบโวลต์ขึ้นไปนะครับถึงสามารถใช้งานได้นะครับอันนี้คือเปิดติดนะบอร์ดทำงานนะครับพัดลมได้ยินอยู่นะ เนี่ยเปิดติดนะครับตอนนี้เปิดติดนะครับขึ้นสีเขียวนะแต่ว่าไฟไม่ขึ้นนะที่หลอดไฟไม่ขึ้นนะครับมีเสียงพัดลมนะ จะได้ยินว่ามีเสียงพัดลมนะครับ ให้ฟังดูนะ พัดลมเสียง พัดลมทำงานแล้วนะครับ แต่ว่ามีไฟขึ้น ฐานะนะแต่ว่าไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ที่หน้าจอไม่ติดนะครับไม่ทำงาน นะครับให้ปิดไปเลยนะครับ อ่ะกดค้างไปสีแดงก็คือปิดนะ โอเคสรุปนะครับโอเคสรุปนะครับว่าตัว YERSIDA P ทู ไม่ทำงานนะ YERSIDA P ทู ไม่ทำงานนะครับ มาเดี๋ยวลองมาลองกับ ตัว อันนี้ไม่จำเป็นละอันนี้เพราะว่ามันออกยังไงก็ออกแค่ห้าโวลต์นะครับมันเลี้ยงพวกนี้ไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้หัวนี้เป็นแบบ เดี๋ยวผมเสียบทิ้งไว้เลยแล้วกันนะจะได้ง่ายๆนะครับอ่ะต่อไปก็จะลองนะครับหัวที่แปลงนะ หัวที่แปลงเป็น นะครับ นะออกสิบสองโวลต์นะ ตอนนี้นะครับไฟเข้ามาเลี้ยงที่บอร์ดแล้วนะ ก็มันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ เปิดแล้วนะครับ อ่ะทำงานนะ โอเคนะครับทำงานนะก็ใช้เป็น power bank ได้นะครับนี่แบบ พี ดี สิบสองโวลต์นะครับ พี ดี สิบสองโวลต์นะครับสามแอมป์ตัว อันนี้ก็รายละเอียดบอกไปแล้วนะ โอเคนะครับ ใช้เป็น power bank ได้นะแล้วก็ใช้ได้นะก็สามารถที่จะเอาไปแคมปิ้งได้ละนะครับ สำหรับ FY สามร้อย Wi-Fi นะ ไฟเปิดขึ้นแล้วนะครับเป็น พี ดี โอเคเดี๋ยวลองมาลองดูละว่ามันฉายออกแล้วก็แสงมันจะพอดีไหมนะครับ ขอตัดไปเลยแล้วกันนะ จ้ะตอนนี้ผมลองเอามาฉายนะครับโปรเจคเตอร์ FY สามร้อย Wi-Fi นะก็ต่อเป็น power bank นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าต่อเป็น power bank จริงนะเปิดไฟนะ นี่ตอนนี้นะครับ ใช้ไฟเป็น power bank นะเดี๋ยวจะลองถือให้ดูนะครับว่าเป็น power bank จริงนะ อันนี้นะ นะครับเป็น portable นะ portable projector ที่สามารถที่จะ พกพานะครับไปดูตามแคมป์ได้เลยนะนี่แบบนี้นะนะครับ PD ชาร์จ สิบสอง โวลต์นะครับก็ทำงานได้นะ ความละเอียดของตัวโปรเจคเตอร์ FY สามร้อย ตัวนี้จะเป็น หนึ่งพันสองร้ยี่สิบสี่ นะครับคูณ หกร้อย พี นะครับ แล้วก็จะไม่มีบลูทูธนะโหมด AirPlay แล้วก็ Miracast นะครับจะแยกกันนะครับ จะเป็น Wi-Fi แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะจะไม่มี Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็ไม่มีบลูทูธในตัวนะอันนี้จะไม่มีบลูทูธนะเป็นอะไรที่น่าเสียดายหน่อยนะครับแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับจะเลือกกล่องหน่อยนะครับกล่องสเปคสูงๆบางตัวอาจจะใช้งานไม่ได้นะอาจจะต้องเลือกหน่อยนะครับว่าใช้กล่องแบบไหนนะก็ไม่ได้ทุกกล่องนะกล่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ plug-in เวลาเสียบนะครับจะไม่ได้ทุกกล่องนะโอเคคลิปนี้มีแค่เท่านี้นะเป็นการทดสอบนะครับเบื้องต้นว่าตัวโปรเจคเตอร์ HY สามร้อย Wi-Fi เนี่ยสามารถที่จะเอามาต่อ power bank นะครับแล้วก็เอาไปใช้งานนอกสถานที่ได้นะก็คือเอาไปตั้งคงตั้งแคมป์นะครับแต่ว่าระยะเวลาในการฉายหรือการใช้งานใดๆเนี่ย เดี๋ยวก็ค่อยไปลองทดลองอีกทีแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ